สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์แพ็คอีซูซุสาขาบ้านบึงอีกแล้วนะคะ วันนี้แพ็คจะมาแนะนำตัว X Series ตัวสูงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า X Series ตัวสูงของเราตัวนี้ มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวแพ็คพาดูรถนะคะ ก่อนเริ่มต้นเลยค่ะ นี่นะคะ X Series ตัวสูงของเรานะคะ ดูความหล่อข้างหน้าก่อนนะคะ อ่า อันนี้ข้างหน้านะคะ X Series ตัวสูงค่ะ รถไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าลองมาดูได้ค่ะ X Series มีรถให้เลยทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะคะ โฉม X Series ก็จะเป็นตามนี้ค่ะ สไตล์ก็จะออกหล่อๆหน่อย เดี๋ยวแพ็คพาดูรอบคันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ออกมาตรงใจวัยรุ่นค่ะ ไม่ต้องทำสเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้มีแต่งพร้อมนะคะ ค่ะ นี่จ้ะ จะเป็นโลโก้ อีซูซุ เป็นโลโก้แดงนะคะ ดีแม็ก ค่ะ นี่ค่ะ รอบคัน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็มีจัดโปรแม็กด้วยนะคะ ไม่ชอบแม็กเดิมก็เอาแม็กเดิมไป turn แม็ก นี่ค่ะ เรามีให้เลือกหลายแบบนะคะ อ่า มาดูภายในกันจ้า นี่จ้ะ ภายในของเรานะคะ เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ค่ะ ภายในจะเป็นตัว X Series ตัดแดง ที่บอกจะมี X Series เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สไตล์เขาดำตัดแดงค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันค่ะ พวงมาลัยก็จะมีตัวปรับเครื่องเล่นได้นะคะ ทางซ้าย ทางขวาปรับเร่งความเร็วค่ะ หน้าจอก็แจ้งเตือนทุกอย่างนะคะ ประตูข้างไหนเปิด จะแจ้งเลยค่ะ ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวล็อกรถแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ แคปของเราสามารถเปิดได้นะคะ นี่จะภายในฟ้างค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็มีแคมเปญดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนลดอยู่ที่เกือบแสนเหมือนกันค่ะ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่า อีซูซุ ได้ส่วนลดเพิ่ม ห้าพัน ลูกค้าเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน อีซูซุ ส่วนลดเพิ่ม สามหมื่น ถ้าสนใจยังไงก็แพ็คฝากเพจ Isuzu By แพ็คชลบุรีด้วยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด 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 ศูนย์ วันนี้เซลแพ็ค วันนี้เซลแพ็คขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจติดตามช่อง YouTube แพ็คด้วยนะคะ เดี๋ยวแพ็คจะไปลงช่อง YouTube ให้นะคะ สวัสดีค่ะ